โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูชิ้นงานตัวนี้กันนะครับ เดิมที process เดิมของลูกค้าใช้เครื่องพับ press brake ธรรมดา จะมีหนึ่งขั้นตอนการแบน hemming และก็สองพับ angle สอง bending process เดิมของลูกค้าหนึ่งคือใช้ถึงสามเครื่อง เครื่องแรกทำให้งุ้ม หนึ่งร้อยสามสิบ องศา เครื่องที่สองเหยียบแบน เครื่องที่สามพับ bending ใช้เวลามีไม่ต่ำกว่าประมาณ สามถึงห้า นาที ถ้าเซตต่อเนื่อง ทีนี้มาดูถ้าเป็นตัว Auto Bend Ragos ของเรานะครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ใช้เวลาทั้งหมด ยี่สิบ วินาทีครับ กับงานชิ้นนี้